ชมพับช็อกโกแลตนะคะ ต้นและใบพับช็อกโกแลตอย่างนี้นะจ๊ะ จ้ะอันนี้เพิ่งเริ่ม นะคะ จ้าพับช็อกโกแลต พับช็อกโกแลตที่เห็นอยู่มีตอนนี้เห็น ห้าหกเจ็ดสายพันธุ์ประมาณนี้นะคะ อันนี้พันธุ์อะไรไม่รู้นะคะ ซื้อต้นตอนเป็นต้นตอน เขาไม่ได้บอกพันธุ์นะคะ ไม่ได้ถาม โตแล้วโอเค แค่ติดก็ภูมิใจ นี่ค่ะ อันนี้ลูกอะไรไอ้เจออันนี้ก็นี่เจอเนี่ยทำเจอ มีบัตร มีจำมีสัตว์ค่ะต้นจะจุดต่ำกว่านะคะ ไม่แปลกเลย ใครที่ยังไม่พับช็อกโกแลต ค่ะเด็กๆชอบก็เลยต้องซื้อปลูกเก็บไว้ ให้ลูก ทานอร่อยค่ะอะไรสุดแล้วไหม โดนีเซียพับช็อกโกแลตจ้าใครที่ยังไม่ปลูกดูต้นไว้จ้าบายช็อกโกแลตเรา